เช็คด่วน 4 สิ่งที่ไม่ควรมีในบ้านเด็ดขาด ทำให้เงินทองไหลออก การงานติดขัด สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ก่อนอื่นเลยต้องขอบอกก่อนว่านี่คือความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ บ้านคือที่พักผ่อนและสร้างความสุขให้กับทุกคน แต่ทว่าสิ่งที่สำคัญของบ้านที่ไม่ควรมองข้ามก็มีเช่นกันนะคะ อย่างเช่นวันนี้สุดติ่งได้นำ4สิ่งที่ไม่ควรมีในบ้าน หรือเรียกได้ว่าเป็นความเชื่อเกี่ยวกับฮวงจุ้ยที่ดีของบ้านนั่นเอง ลองมาเช็คกันดูค่ะ ว่าบ้านของคุณจะมีลักษณะตรงตามที่ได้บอกนี้หรือเปล่า เพราะถ้าหากตรงตามนี้ก็ต้องรีบแก้ไขด่วนนะคะ เพราะตามความเชื่อเชื่อกันว่า ถ้าหากบ้านตรงตามลักษณะต้องห้ามเหล่านี้ จะส่งผลทำให้ครอบครัวพบเจอแต่เรื่องไม่ดี ชีวิตไม่มีความสุข การงานไม่ราบรื่น การเงินติดขัด งั้นไม่รอช้าค่ะมาดูกันเลยดีกว่าว่า4สิ่งที่ไม่ควรมีในบ้านเหล่านี้จะมีอะไรบ้าง 1. การจัดตำแหน่งหิ้งพระ ตำแหน่งหิ้งพระในบ้านถือว่าสำคัญมากๆเลยนะคะ เพราะตามความเชื่อที่เชื่อกันมาได้บอกไว้ว่า ห้ามวางตำแหน่งหิ้งพระในบ้านไว้เหนือขอบประตูเด็ดขาด เพราะสืบเนื่องจากบริเวณนี้เป็นจุดที่ผู้คนต้องเดินผ่านเข้าออกอยู่ตลอดเวลา มีพลังงานเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลา ซึ่งเป็นจุดที่ไม่เหมาะสมมากๆเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะต้องอยู่ในตำแหน่งที่สงบ จึงจะส่งผลดีต่อครอบครัว ทำให้ครอบครัวพบเจอแต่ความเจริญรุ่งเรือง และจุดที่เหมาะสมที่สุดก็คือในตำแหน่งที่มีความสงบ ควรอยู่ใกล้กับผนังทึบ ไม่มีสิ่งใดรบกวน และที่สำคัญไม่ควรจัดตำแหน่งหิ้งพระไว้ใกล้กับห้องน้ำ หรือเปิดประตูห้องน้ำแล้วเจอหิ้งพระนะคะ เพราะจุดนี้เป็นจุดที่ไม่เหมาะสม จะทำให้ครอบครัวอับโชคได้ค่ะ 2. ตำแหน่งเตียงนอน เตียงนอนไม่ควรวางอยู่ในตำแหน่งใต้คานบ้านนะคะ เพราะตำแหน่งนี้จะทำให้มีพลังงานบางอย่างกดทับ ซึ่งจะส่งผลต่อสุขภาพร่างกายของคนเรา จะทำให้ผู้นั้นเจ็บป่วยได้ง่าย และยิ่งถ้าหากเป็นคู่สามีภรรยากัน ก็จะทำให้มีเรื่องต้องทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่ตลอดเวลา และรวมไปถึงเตียงนอนก็ไม่ควรหันหัวเตียงนอน ชิดกับผนังห้องน้ำด้วยเช่นกันเพราะตำแหน่งนี้จะส่งผลต่อสุขภาพ ทำให้เจ็บป่วยได้ง่าย ดังนั้นถ้าหากท่านใดที่มีเตียงนอนอยู่ในตำแหน่งดังที่ได้กล่าวมา ควรรีบเปลี่ยนทันทีนะคะ หรือถ้าหากมีพื้นที่จำกัด ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนได้ ก็แนะนำให้หาฉากกั้นสวยๆ ที่มองดูแล้วสบายตา มาปิดกั้นหัวเตียงไว้ก็ได้ เพื่อไม่ให้หัวเตียงชิดกับผนังห้องน้ำโดยตรงหรือสำหรับเตียงนอนที่อยู่ใต้คานบ้าน ก็แนะนำให้ตีฝ้าเพื่อปิดกั้นคานเอาไว้ ก็จะช่วยได้แล้วล่ะค่ะ 3. ประตูห้องน้ำ ตำแหน่งนี้ก็ถือว่าสำคัญมากๆเช่นกัน เพราะส่งผลโดยตรงต่อการเงินนะคะ ตำแหน่งของประตูห้องน้ำไม่ควรหันหน้าตรงกับประตูหน้าบ้านเด็ดขาด สำหรับบ้านไหนที่เปิดประตูหน้าบ้านเข้ามา แล้วเจอกับประตูห้องน้ำทันที อันนี้จะส่งผลต่อการเงิน ทำให้เงินทองไหลออก ไหลลงชักโครกหมด และสำหรับวิธีแก้ไขก็แนะนำให้เปลี่ยนประตูห้องน้ำให้หันไปทางทิศอื่น หรือถ้าหากไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้ แนะนำให้หาฉากมากั้น ไม่ให้มองเห็นประตูห้องน้ำทันทีที่เดินเข้ามาในบ้าน ก็จะช่วยได้แล้วล่ะค่ะ 4. ตำแหน่งเสาไฟฟ้าหน้าบ้าน ซึ่งตามหลักฮวงจุ้ยที่ดีแล้ว เสาไฟฟ้าไม่ควรอยู่ในตำแหน่งที่ตรงกับหน้าบ้านโดยตรงนะคะ เพราะนั่นจะส่งผลต่อความคิดและจิตใจของผู้อยู่อาศัยได้ จะทำให้เป็นคนที่หงุดหงิดง่าย โมโหง่าย อีกทั้งยังทำให้อับโชคอีกด้วย และที่สำคัญเสาไฟฟ้าแรงสูงที่ตั้งอยู่หน้าบ้าน ยังทำให้มีคลื่นพลังงานบางอย่าง ที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพร่างกายของเราได้ด้วย และถ้าหากบ้านไหนที่มีเสาไฟฟ้าที่ตั้งอยู่ตรงกับหน้าบ้านพอดี และไม่รู้วิธีที่จะแก้ไข แนะนำว่าให้ปลูกต้นไม้สูงๆเอาไว้ในตำแหน่งที่สามารถบังเสาไฟฟ้าหน้าบ้าน ก็จะเป็นการแก้เคล็ดได้ หรือถ้าหากห้องนอนอยู่ตรงกับเสาไฟฟ้าพอดี ก็แนะนำให้หาธงชาติมาติดเอาไว้ ก็จะเป็นการช่วยโบกสะบัดให้สิ่งที่ไม่ดีออกไป และถ้าจะให้ดีที่สุด แนะนำให้หาไม้ประดับมาแขวนไว้หน้าประตูบ้าน ก็จะช่วยให้ครอบครัวไม่อับโชคแล้วล่ะค่ะ
หากท่านชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ